เรามาดูกัน คลิปนี้เราจะเล่นเซิร์ฟเหมือนเดิมครับ แน่นอนครับว่าผมเป็น main เซิร์ฟไม่ใช่ main ฮันนะ <coughs> main เซิร์ฟไม่ใช่ main ฮัน main ฮันไม่ใช่ main เซิร์ฟไม่ใช่ main เออเป็น main เซิร์ฟไม่ใช่เป็น main ฮัน เล่นตลกแล้วเรา อืม โหลดนานเนาะ คลิปนี้จะพาไปดูการเล่น ไม่ใช่ Explorer จะพูด Embalmer จะไปพูด ตอนแรกอะมันคือ Embalm มันคือ Embalmer จะไปพูดว่า Explorer โอ้โห ทั้งชีวิตนี้ก็คือ Explorer เล่น ไม่ถึงสิบครั้งอะ <laughs> Embalmer ด้วย Embalmer ก็หยิบไม่ถึงสิบครั้งอะ หยิบสองสามครั้งก็ไม่หยิบอีกเลยอะ โอ้ย แรกคืออะไรคือต้องมาเจอฮันก่อนด้วย ไม่เห็นไม่เห็นหรอ อ๋อมันไปตีในโลก <coughs> อ๋อมันไปตีในโลก <coughs> ผมดูที่ไอ้บอบเบอร์ครับจะปั่นเครื่องไซเฟอร์ตรง ตรงตรงร้านตรงร้านก็ได้ร้านร้านขายกองฟางอ่ะ มันมีกองฟางอ่ะ เรียกร้านขายกองฟางก็ได้ แล้วเหมือนจะออกอีกนิดเหมือนจะออกนะครับออกห่างนิดหน่อยครับ มานิดหน่อยเลยไปไกลเลยสุสานนู่น เพราะว่าตัวเองล้มมันเนาะเออล้มล้มไม่ใช่ล้มดูผิดโทษเท เราไม่ได้ล้ม เราแค่เจ็บ แล้วมาฮิวทางด้านของแล้วพี่สอดก็มาฮิวทางด้านของ เอบอมเมอร์ฮิวให้เสร็จนะเว้ย ฮิวไม่เสร็จหรอก โอ้แตก แล้วเลือกที่จะเกิดนะครับเอบอมเมอร์คนนี้ และไม่ตามต่อด้วย เป็นเราเราไปตามต่อหรอกนะมันไกลเกิน ถ้าตามนี่บอกเลยเสียเวลาโคตร ในจังหวะนี้ครับเจ็บสองคนและล้มหนึ่งนะครับ <coughs> มาดูทางด้านของคนอื่นกันบ้าง และมาร์คทางด้านของช่างแต่งศพนะครับ และอีกตอนนั้นเรายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อไง <laughs> เออ มันก็เลยขึ้นชื่ออย่างเงี้ย อัดอันนี้อันนี้ไม่นานแล้วเนี่ยอัดไม่นานแล้ว แมทนี่อัดไม่นานมาก <coughs> ตั้งแต่ตอนที่ได้ข่าววันแรกเลยมั้งเนี่ย เราจะบอกให้นะเราไปสุ่มไม่ลูกแก้วไอ้สีฟ้านะไอ้ไอ้เราคิดว่ามันไม่เกลือนะแต่แบบ คือตอนนั้นอะ คือมัน สี่สิบเก้าลูกเว้ยแล้วทีนี้สุ่มไปปั๊บ ออกทองดีใจนะว่าจะได้แม่งูที่ไหนได้ได้ข่าวอีกรอบหนึ่ง <laughs> เราควรดีใจหรือควรเสียใจ เออ อะไรวะเนี่ย ตอนนั้นเราเล่นอะไรไม่รู้ แต่ลงต้องวีบเลยวะ เออควรดีใจหรือเสียใจ เออพึ่งโมไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ล้มสองละตอนนี้ ไม่ต้องคิดเลยมากกับตาเนี้ยเหมือนจะแพ้ยังไงไม่รู้ และทางด้านของคาวครับจะหาทางด้านของนักโทษกันอยู่เนาะตรงนี้ <coughs> แต่ผมว่าซีซั่นนี้ไม่เกลือเท่าไหร่เนาะ เออไม่เกลือเท่าไหร่ น่าจะนะ คนที่เกลือก็เกลือไปแล้วเนาะ อ่าคิดว่าเอาสองตัวก็มีค่าเท่ากันแต่ไม่ใช่นะจ๊ะ ละ ไอ้นักโทษละมัน ไม่ไม่มีช็อตหรอหรือ โอ้ แกต้องมีนะจริง ผมว่าแกมีแหละแต่แกลืมกดช็อตเพราะแกน่าจะตกใจมากกว่า <coughs> โอกาสแพ้สูงมากเลย นะโอกาสแพ้สูงมากเลย อือหือ ใครว่าชนะใครว่าเสมอไม่มีจริงนะครับไม่มีจริง <coughs> นี่ไงเห็นไหม นี่ผมบอกมันจะแพ้เพราะอย่างนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าผมจะเสมอได้ยังไง <laughs> เดี๋ยวคุณก็ดูเอาเองนะ หลังจากที่ไอ้นักโทษมันตายไปเนี่ยมันจะเสมอทันทีเลย <coughs> วิธีการเสมอโอ้โหบอกเลย เสมอได้ยังไง แบบ มันก็ควรไหมล่ะถามจริง เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเด็ดูเด็เนี่ยเนี่ย เนี่ยดูมันดิอะไรอ่ะ เออ ไม่นะเพื่อนฉัน <coughs> แตก นักโทษหรือนักมายาได้วะ น่าจะนักมายามั้ง ไม่ไหนใช่นักโทษ แล้วนักมายาส่งว่ามาช่วยฉันหน่อยสิ สภาพคือ ขาวลุกไม่ได้ นักโทษลุกไม่ได้ โอ้โหดูโจเซฟดิ เอ้ย แบบเขาแบบไม่อยากจะชนะเนาะเขาอยากเสมอ มันไม่ให้ฮิวนะบอกเลย ถ้าฮิวมันจะตีตายได้ แล้วคือแบบลูก้ามันเป็นอะไรมันต้องเดินตามเลยด้วยนะ แต่ขั้นตอนแรกก็เข้าใจแล้วว่ามันจะให้ฮิว แต่ก็ที่เที่ยวเพิ่มลูก้ามันก็สวยดีนะ <coughs> เป็นมีดปักลงพื้นดินอะ เอาไปเดี๋ยวมันรีวิว skin นี้ก็ได้อะนะถ้าว่างๆ บอกเลยเกมนี้ยืดเยื้อพอสมควร <coughs> แล้วเราก็แบบ ลืมไปว่ามันปล่อย วิ่งหนีมัน ก็เพิ่งนึกได้ตอนที่มันวิ่งไกล <coughs> โอ้ย ไอแบบเยอะมาก โอ้แล้วก็ อันนั้นเอาเขาก็ปั่นกันไปเนาะมีอะไรให้พากว่ะ ก็มันปล่อยอะไม่มีอะไรพากกันเนาะ เดี๋ยวค่อยหา มันอยากให้พับไม้อะไรจริงๆอยากจะพับหรือเราพับให้ก็ได้ อืมไม่ดีมั้ง ทำได้ทำได้ทำได้มันกดตัวทอง ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปแบบ มาถ่ายรูปกันหน่อย เออถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> ชอบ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 อืมแล้วแบบ ถ่ายรูปแกงมาก <coughs> โคตรแกงณเวลานี้ควรประตูได้แล้วนะ อืม รำคาญละมันเริ่มรำคาญละ <coughs> มันก็เก่งแกล้งเล่นกันแหละนะ มันก็ปล่อยนั่นแหละนะ มันคงไม่มันคงไม่แบบ <coughs> เอาเราไปนั่งแบบปล่อยเล่นเกมแต่เราไปนั่งนะไม่ดี มันก็ไม่น่าใช่ โอเค ลูก้ามัน ไปไหนมาเปิดประตูให้เสร็จก่อนสิ ออก นี่เรื่องธรรมดาไหมโอเคเรื่องธรรมดา เห็นไหมวันที่หนึ่งนะ เดือนหนึ่งเลยนะ <coughs> เอาวันที่สิบสาม เดือนหนึ่งเนาะ วันที่สิบสามเลย โหนานมากอะ ไม่เยอะแล้ว นี่แปดแล้วนะ เออยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเด้อ นานแล้วนะ โอ้ อ่า <laughs> เรื่องคนที่ดองดองดองแมทโคตรเก่ง